วันนี้สวัสดีครับ มาอยู่กับนี่ ISUZU D-MAX จัดทรงสวยๆล้อแม็ก โหลดเตี้ยโหลดเตี้ย ภาษีไม่ขาด4ประตูเกียร์ธรรมดา เปิดราคาอยู่ที่ 179,000 บาท คันนี้ได้ปี 2007 เครื่อง 2005 ครับนี่เป็นข้าวหลามตัดแล้ว พามาชมรอบคันนะครับ นี่เดินมาชมรอบคัน นี่ภายในเขาแต่งภายในเป็นเบาะหนัง เบาะหนัง เกียร์ธรรมดาครับ เบาะหนังสวยๆเลยสีดำ ตัดได้สีแดง ได้กระจกไฟฟ้าด้วยครับคันนี้ สวยๆเลยเดิมๆรถเดิมๆครับนี่เปิดมิกอัพดู เดิมๆครับไม่มีชนไม่มีคว่ำ ลายสวยๆเลย ไปดูสี สีถือว่าสวยครับสี ถือว่าสวย มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วย แม็กไลเนอร์ นี่แม็กไลเนอร์ไม่มีรอยเจาะนะครับไม่มีรอยเจาะ ท้ายเดิมๆครับท้ายเดิมๆสองฝั่งท้ายเดิมๆครับ นี่มาดูรอบฝั่งนี้ ทางนี้ก็จัดล้อแม็กเหมือนกันคัดทรงคัดซีสวยครับ นี่ SLX นี่ ล้อแม็ก ยางดีเลยครับยางดี เรามาจะลองสตาร์ทดูนะครับ กระจกไฟฟ้าเดี๋ยวเข้ามาดูข้างใน กุญแจได้แบบนี้ครับ ลองฟังเสียงสตาร์ทดู นี่ แอร์หนาวครับคันนี้แอร์หนาวไมล์240,000อันนี้ ไมล์อะไรใช้ได้ครบหมดนะครับเกียร์ไมล์ เกียร์เข้านิ่มเกียร์เข้าชิด ไม่มีหลุดครับเกียร์ เข้าครบหมด กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ ขึ้นลงได้ครบหมดครับขึ้นลงได้ครบหมด ใช้งานได้ปกติ ขึ้นลงได้ มาดูฝาโปร่งข้างหน้าครับ ครับ เครื่อง 2005 ครับ แอร์เย็นๆ มี ชักไอดูนะครับ มีไอนิดนิดนิดครับ มีไอนิดหน่อย สไตล์อีซูอยู่แล้วไม่ชอบเป็น เครื่องในเครื่อง2005ครับ ใส่ตกแต่งแค่เป็นอลูมิเนียมไม่ได้แต่งซิ่ง ควันไม่ดำนะครับวันนี้ดูควันข้างหลัง ควันคันนี้ไม่ค่อยดำ เครื่องเงียบๆ นี่ ไม่มีควันดำนะครับคันนี้จัดทรงแค่ล้อแม็กสวยๆแต่งอลูมิเนียม ปี 2007 179,000 บาทบอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ ชมรอบคัน สีสวยๆจัดทรงล้อแม็ก จัดทรงโหลดเตี้ย สีน้ำตาลครับสีสวยๆเงาๆเลย เครื่อง 2005 เครื่อง 2005 ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้4 บาน พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ควันไม่ดำนะครับนี่ไม่ได้แต่งไม่ได้รีแมป เครื่องเดิมๆ แต่งแค่ท่ออากาศนะครับแต่งท่ออากาศ ให้สวยงาม นี่ภาษี ต่อถึง 2568นี่ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ใช้กันยาวๆเลยภาษี นี่จัดล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ